หนุ่มพเนจร ตอนที่ 1ความร้อนอบอ้าวของอากาศในวันนี้เหมือนกับว่าดวงอาทิตย์ตั้งใจจะแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ให้ละลายไป ในป่าทึบเงียบสงัดระวังเวงได้ยินแต่เสียงนกร้องและสัตว์เล็กจำพวกลิงค่างชะนีห้อยโหนโยนตัวอยู่บนต้นไม้มันเป็นเวลาเที่ยงแล้วชายหนุ่มสองคนเดินโซเซกอดคอกันมาตามทางแคบๆที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้และเถาวัลย์ขึ้นละเกะละกะทั้งสองเป็นชายหนุ่มในวัยเดียวกันอายุประมาณ20ปีเป็นอย่างมากรูปร่างสูงโปร่งใบหน้าละเอียดอ่อนเหมือนผู้หญิงกิริยาท่าทางเป็นผู้ดีมีตระกูลแต่งกายเป็นนักเดินทางสวมกางเกงขาสั้นถุงเท้ายาวรองเท้าผ้าใบเสื้อเชิ้ตแขนยาวพับแขนมีปืนลูกซองสะพายอยู่ที่บ่าคนละกระบอกมีย่ามแบบทหารคนละใบในย่ามคือเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ในการเดินป่านั่นเอง คนหนึ่งนั้นกำลังเป็นไข้มีอาการค่อนข้างหนักใบหน้าซูบซีดริมฝีปากแห้งกิริยาท่าทางอ่อนระโหยเขาชื่อชัยวัฒน์อีกคนหนึ่งเจ้าของใบหน้าสวยเก๋ผมหยักศกตามธรรมชาติที่ประคองเพื่อนเขาเดินโซเซมาตามทางชื่อมนตรี ขอให้ท่านได้ทราบความเป็นมาของชายหนุ่มทั้งสองนี้ก่อน มนตรีกับชัยวัฒน์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมแห่งหนึ่งในกรุงเทพหลังจากสำเร็จการศึกษาสหายทั้งสองก็ประสบเคราะห์กรรมบิดามนตรีถึงแก่กรรมด้วยโรคลมปัจจุบันเขาจึงไม่สามารถเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้เพราะไม่มีทุนรอนจะเข้ารับราชการก็ขาดผู้สนับสนุนและตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ไม่มีตำแหน่งว่างพอบรรจุเขาดังนั้นมนตรีจึงเก็บข้าวของต่างๆขายไปจนหมดสิ้นเพื่อทำศพพ่อบังเกิดเกล้าหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเป็นนักเผชิญโชคมีเงินติดตัวเพียง200 บาทปืนลูกซองพ่ออีกหนึ่งกระบอกอันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ก่อนที่เขาจะเดินทางออกจากพระนครมนตรีได้พบชัยวัฒน์เพื่อนร่วมโรงเรียนของเขาซึ่งรักใคร่กันมากชัยวัฒน์กำลังตกระกำลำบากเพราะไม่ถูกกับแม่เลี้ยงสาวของเขาและยังถูกพ่อขับไล่ออกจากบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเมื่อชัยวัฒน์ทราบว่ามนตรีกำลังจะเป็นนักเผชิญโชคเขาก็ขอติดตามมนตรีมาด้วยพยายามวิ่งเต้นขอเงินจากน้าชายได้มา500 บาทปืนลูกซองหนึ่งกระบอกหลังจากนั้นสองสหายก็กระทำสัตย์สาบานเป็นเพื่อนตายกันแล้วพากันเดินทางออกจากกรุงเทพมุ่งตรงมายังกาญจนบุรีมีจุดมุ่งหมายจะไปทำงานกรรมกรเหมืองทองระหว่างพรมแดนไทยพม่าซึ่งทั้งสองปรารถนาจะมีชีวิตเงียบๆอยู่ในป่าดงพงไพร ด้วยหัวใจคนหนุ่มทำให้สองสหายเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตบุกป่าฝ่าดงมาจากกาญจนบุรีมันเป็นการล่องป่าครั้งแรกในชีวิตโดยไม่มีผู้นำทางไม่มีความรู้ในสภาพความเป็นไปในป่าอันทุรกันดารและนี่เองทำให้สองสหายหลงเข้ามาในดินแดนสุพรรณบุรีทั้งที่ตนเองก็ไม่ทราบว่าพื้นแผ่นดินที่ตนเหยียบย่างมานี้เป็นที่แห่งใด 7 วันมาแล้วที่ชัยวัฒน์กับมนตรีหลงหาทางวนเวียนอยู่ในป่าโดยไม่ได้พบปะผู้คนเลยชัยวัฒน์ป่วยเป็นไข้จับสั่นอย่างร้ายแรงมีอาการทรุดหนักลงตามลำดับอะตาบลีนและควินินที่ติดตัวมาก็หมดแล้วมนตรีสงสารเพื่อนรักเขาอย่างที่สุดหอบหิ้วกันมาตามยถากรรมโดยความหวังจะพบหมู่บ้านป่าสักแห่งหนึ่งแต่วันแล้ววันเล่าสองสหายก็ไม่ได้เห็นหมู่บ้านหรือพวกพรานป่าเลยแม้แต่คนเดียว ความลำบากยุ่งยากใจเกิดขึ้นแก่มนตรีตามลำดับเขารู้ดีว่าเพื่อนรักของเขากำลังจะจากเขาไปในไม่ช้านี้เพราะไม่มีหมอและขาดยารักษาโรคสองสหายหยุดยืนอยู่ข้างเนินดินแห่งหนึ่งมนตรีได้ยินเสียงน้ำไหลกระทบโขดหินดังมาแต่ไกลความรู้สึกบอกตัวเองว่าเบื้องหน้าของเขาจะต้องเป็นลำธารหรือแควเล็กๆวัดเป็นไงบ้างเพื่อนมนตรีถามถึงเพื่อนยากเขาชัยวัฒน์มีท่าทางอิดโรยสายตาที่มองดูเพื่อนเต็มไปด้วยความรักและความเห็นใจ กันหนาวมันหนาวสั่นสะท้านอะไรอย่างนี้ว่ามนตรีให้กันนั่งพักเถอะเพื่อนโอ้หิวน้ำเหลือเกินเพื่อนเอ้ย มนตรียิ้มเศร้าๆกวาดสายตามองไปรอบบริเวณ แข็งใจเดินอีกนิดได้ไหมวัดอย่างมากอีก100 เมตรเท่านั้นได้ยินเสียงน้ำไหลไหมเพื่อนไปที่ลำธารเถอะกันจะให้แกดื่มน้ำแล้วนอนพักผ่อน ชัยวัฒน์หลับตาส่วนเซทำท่าจะล้มทำให้มนตรีล้มลงไปด้วย กันไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้กันจะตายอยู่แล้ว มนตรีสงสารเพื่อนรักเขาอย่างที่สุดเขาปลดย่ามออกจากบ่าชัยวัฒน์แล้ววางลงกับพื้นดิน ถ้าไม่ไหวก็นอนนี่แหละเพื่อนเขาพูดพลางประคองเพื่อนเกอเขาให้ลงนอนแล้วมนตรีก็รื้อค้นย่ามเขาหยิบผ้าขนหนูผืนหนึ่งออกมาห่มให้ชัยวัฒน์ เพื่อนเอ้ยกันสงสารแกมากเราสองคนสองชีวิตเท่านั้นแต่กันไม่ทิ้งแกหรอกวัดเอ้ยเรามาด้วยกันเราต้องร่วมเป็นร่วมตายกันสิวะดังที่เราได้ให้สัตย์ปฏิญาณกันไว้ ชัยวัฒน์ได้แต่ร้องครางเบาๆเขาไม่ได้สนใจว่ามนตรีพูดอะไรกับเขาบ้างพิษไข้ทำให้เขาหนาวสั่นสะท้านนอนคูตัวซ่อนมือไว้ใต้ขา มนตรีน้ำขอน้ำให้กันดื่มหน่อยเถอะกันหนาวหิวน้ำด้วยหาน้ำให้กันดื่มได้ไหม มนตรีเม้มปากแน่นเขาพยักหน้าช้าๆแล้วพูดขึ้น ได้กันจะไปหาน้ำให้แกเดี๋ยวนี้รอกันที่นี่สักครู่นะวัด แล้วมนตรีก็ปลดกระติกน้ำออกจากบ่าเปิดจุกเทดูในกระติกไม่มีน้ำเหลืออยู่แม้แต่หยดเดียวชายหนุ่มคว้าปืนลูกซองคู่มือของเขาลุกขึ้นพาตัวเดินไปจากที่นั่นโดยไม่ได้เฉลียวใจว่าการที่เขาทิ้งเพื่อนรักไว้ตามลำพังเช่นนี้จะเป็นเหตุให้เขากับชัยวัฒน์ต้องจากกันไปอย่างอเนจอนาถ มนตรีเดินตรงไปยังเสียงน้ำไหลที่เขาได้ยินถนัดแต่มันไม่ได้อยู่ใกล้กับเขาดังที่คิดความเงียบวังเวงในป่าทำให้เขาคาดคะเนลำธารนั้นใกล้เกินไปแต่ความจริงมันอยู่ไกลออกไปเกือบ200 เมตรมันเป็นธารน้ำแคบๆที่เต็มไปด้วยโขดหินและก้อนหินใหญ่น้อยกระแสน้ำไหลเชี่ยวมากแต่น้ำในลำธารใสสะอาดมนตรีเดินตรงมาอย่างเร่งร้อนชายหนุ่มทรุดตัวลงบนก้อนหินก้อนหนึ่งริมลำธารก้มหน้าลงไปใช้มือวักน้ำดื่มแล้วล้างหน้ารู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าขึ้นเขาบรรจุน้ำใส่กระติกแล้วลุกขึ้นเดินไปจากลำธาร ก่อนที่เขาจะมาถึงที่ที่ชัยวัฒน์นอนพักอยู่มนตรีก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงพยัคฆ์ร้ายตัวหนึ่งร้องคำรามลั่นป่าชายหนุ่มอกใจเต้นระทึกเพราะความหวาดกลัวเขาขยับปืนเตรียมพร้อมแล้วนึกเป็นห่วงเพื่อนรักเขาทันทีมนตรีปลอบใจตนเองให้เข้มแข็งรีบวิ่งไปหาเพื่อนแต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงชัยวัฒน์ร้องสุดเสียงแทบไม่เป็นภาษามนุษย์แน่ละชัยวัฒน์คงตกเป็นเหยื่อเสือร้ายยังไม่มีปัญหาแล้วความรักเพื่อนความเป็นห่วงเพื่อนทำให้ชายหนุ่มหมดความเกรงกลัวในพยัคฆ์ร้ายเขาวิ่งบุกป่าฝ่าดงตรงไปยังที่ชัยวัฒน์นอนรอคอยเขาอยู่ปากก็ร้องตะโกนเรียกเพื่อนแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดเพื่อให้เสือร้ายตกใจหลบหนี ชายหนุ่มหน้าซีดเผือดในตาลืมโพงใจเต้นระทึกรู้สึกสยดสยองและอนาจใจยิ่งประสาทเขาได้รับความตื่นเต้นตกใจเหลือที่จะกล่าวเมื่อเขากลับมาถึงที่ที่ชัยวัฒน์นอนรอคอยเขาเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือย่ามเพียงใบเดียวผ้าขนหนูเล็กอีกหนึ่งผืนและปืนลูกซองกับหมวกกันแดดก่อหญ้าและพุ่มไม้มีรอยเหยียบย่ำใหม่แต่เพื่อนเขาหายไปแล้ว มนตรีขบกรามแน่นน้ำตาไหลคอหน่วยความรักความสงสารเพื่อนบังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้น ชัยวัฒน์ เขาร้องแล้วออกวิ่งติดตามเพื่อนไปปากก็ร้องตะโกนเรียกเพื่อนคู่ชีวิตเขามนตรีเหมือนคนวิกลจริตมุ่งหวังจะสังหารพยัคฆ์ร้ายตัวนี้ให้ได้หนามและกิ่งไม้เกี่ยวเสื้อผ้ามนตรีขาดวิ่นหลายแห่งหน้าตาเป็นริ้วรอยเขาต้องการช่วยชีวิตเพื่อนเขาเขาวิ่งติดตามไปอย่างเดาสุ่มความรักและความสงสารเพื่อนบังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้น เย็นวันนั้นเองมนตรีก็มาปรากฏตัวอยู่ริมหนองน้ำในบริเวณป่าโปร่งแห่งหนึ่งเขากำลังนอนหลับสนิทหลับไปเพราะความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียหลังจากที่เขาติดตามค้นหาเพื่อนเขามาแล้วเกือบ2 ชั่วโมงเจ้าหลายพาดก่อนเอาเพื่อนเขาไปกินเสร็จแล้วการติดตามช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้ผลอะไรเลยมนตรีร้องไห้เหมือนเด็กๆเมื่อขาดเพื่อนมนตรีก็เริ่มว้าเหว่ใจเป็นที่สุด ในป่าใหญ่อันกว้างขวางเหลือที่จะคนาเขาไม่ได้เห็นเพื่อนมนุษย์เลยราวกับว่าในโลกนี้มีแต่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่แล้วมนตรีก็ต้องตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าม้าหมู่หนึ่งดังใกล้เข้ามาเขารีบพลุนพลันลุกขึ้นหยิบย่ามกระติกน้ำสะพายบ่าขวาปืนลูกซองลุกขึ้นยืนแล้วสะพายมันไว้บนบ่าข้างขวาความปิติยินดีบังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้นเขามั่นใจว่าเขาคงได้รับความช่วยเหลือตามสมควร ม้าห้าตัวปรากฏอยู่ข้างหน้าเสือดำเจ้าพ่อสุพรรณบุรีนั่งอยู่บนหลังม้าสีดำเขากับเจ้าเอี่ยมและบริวารเขาพากันออกจากค่ายพักทำการลาดตระเวนป่าเพื่อล่าสัตว์นำไปเป็นอาหารและบนหลังม้าตัวหนึ่งมีอีเก้งนอนตายพาดกับอานม้าซึ่งขุนโจรเป็นผู้ยิงได้ด้วยสเตนคู่มือเขาในระยะเผาขน ขุนโจรกับบริวารมองแลเห็นมนตรีแล้วทุกคนแปลกใจไม่น้อยแต่ไม่ได้คิดว่าเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นเจ้าพนักงานตำรวจเสือดำนำสมุนทั้งสี่ควบม้าตรงเข้าไปหาเวลาเดียวกับที่มนตรีออกมายืนขวางทางและแสดงกิริยาให้ทราบว่าต้องการขอความช่วยเหลือ รพินกับสมุนเขาบังคับม้าให้หยุดนิ่งแล้วพากันก้าวลงจากหลังม้ามนตรีปาดเข้าหาขุนโจรทันทีถอดหมวกกันแดดออกยกมือไหว้อย่างนอบน้อม โปรดช่วยผมด้วยครับเขาพูดอย่างอ่อนโยนผมกับเพื่อนสองคนหลงป่าอยู่หลายวันแล้ว ขุนโจรขมวดคิ้วยน แล้วเพื่อนเธอล่ะน้องชายมนตรีสะท้อนถอนใจเบ้าตาเขามีน้ำตาคลอหน่วย เพื่อนผมเขาพูดเสียงเครือ เพื่อนผมถูกเสือคาบเอาไปกินเมื่อตอนเที่ยงนี้เองครับ เสือดำและทุกคนสะดุ้งเฮือกเจ้าเอี่ยมพูดเสริมขึ้น เป็นไงมาไงกันน้องชายคุณคงเป็นชาวกรุงเทพแน่เชียวหน้าตาบอกชัดอยู่แล้วถูกแล้วครับมนตรีพูดเบาๆผมเป็นชาวกรุงเทพแต่ผมอาภัพอับโชคที่สุดผมมีแต่วิชาความรู้แต่ไม่มีผู้อุปถัมภ์ไร้ญาติขาดมิตรผมกับเพื่อนสองคนเดินทางมาจากกรุงเทพในฐานะนักเผชิญโชคเราบุกป่ามาจากกาญจนบุรีตั้งใจจะไปหางานทำที่บ่อทองระหว่างพรมแดนไทยพม่าแต่เกิดหลงป่าแล้วเพื่อนผมก็เป็นไข้ป่าครับเมื่อตอนเที่ยงเรามาถึงริมลำธารแห่งหนึ่งเพื่อนผมหิวน้ำผมเลยให้เขานอนพักผ่อนแล้วผมก็ไปหาน้ำให้เขาแต่พอกลับมาเสือก็คาบเอาเพื่อนผมไปกินแล้วพูดจบเขาก็ร้องไห้เปลี่ยนสายตามาที่เสือดำสัญชาตญาณบอกให้มนตรีรู้ว่ารพินต้องเป็นหัวหน้าของคนเหล่านี้ กรุณาช่วยเหลือผมด้วยนะครับคุณอาคุณอาเป็นใครครับอยู่ที่ไหนถ้าไม่รังเกียจแล้วผมขอพึ่งบุญบารมีคุณอาอาศัยกับคุณอาสักคนนะครับ เสือดำมองดูมนตรีด้วยความพอใจยิ่งจากใบหน้าที่สวยเก๋ท่าทางเป็นผู้ดีและกิริยาที่อ่อนน้อมทำให้ขุนโจรรู้สึกรักและเอ็นดูมนตรีมากเขาเดินเข้ามาชิดตัวเด็กหนุ่มยกมือขวาตบบ่าเบาๆเธอชื่ออะไร แววตาเด็กหนุ่มแจ่มใสขึ้น มนตรีครับมนตรีมานวิสุทธิ์เจ้าพ่อสุพรรณบุรียิ้มเล็กน้อยเธอไม่มีญาติพี่น้องไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรใช่ไหมมนตรีถูกแล้วครับคุณพ่อผมตายแล้วครับเมื่อสิ้นบุญท่านผมก็ต้องลำบากมากับเพื่อนตั้งใจจะไปหางานทำที่บ่อทองอย่างที่บอกเลยครับแต่มันอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ทราบ ละพินมองดูเด็กหนุ่มด้วยความสงสาร หลานชายเอ้ยนี่มันเขตจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเพราะเธอไม่ชำนาญในการเดินป่าเหมือนอย่างพวกเราจึงกระเซาะกระเซิงมาถึงที่นี่บ่อทองนะเธอไปไม่ถึงหรอกถ้าขืนไปเธอก็ต้องเอาชีวิตไปทิ้งกลางทางอาสงสารเธอจริงๆอยู่กับอาเธอมนตรีอาจจะรับเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูเธอเองเธอถามอาว่าอาเป็นใครอายินดีบอกให้เธอทราบว่าเธอคงตื่นเต้นแปลกใจอย่างที่สุดที่เธอจะรู้ความจริง <laughs> เธออยู่กรุงเทพเคยได้ยินชื่อเสือดำไหม เสือดำเด็กหนุ่มอุทานขึ้นถูกแล้วนี่แหละเสือดำขุนโจรที่ลือชื่อ มนตรีขมวดคิ้วย่นลืมตาโพลงใจเต้นระทึกผิดปกติ คุณอาคือเสือดำโอ้ยเสือดำ <laughs> เขาฝืนหัวเราะอย่างน่าสงสาร คุณอาคงล้อผมเล่นเสือดำต้องรูปร่างสูงใหญ่หนวดเคราลุงลังสิครับ <laughs> เสียงสมุนโจรพากันหัวเราะคลืน ละพินก็ยิ่งเพิ่มความรักและความเอ็นดูมนตรีขึ้นอีก อย่าสงสัยอะไรเลยหลานเอ้ยโดยมากใครๆมักวาดภาพอาเหมือนอย่างเธอเข้าใจนั่นแหละ <laughs> ละพินพูดพลางหัวเราะพลาง ลองจะเป็นผู้ร้ายชั้นเสือแล้วก็มันต้องมีหนวดเคราลุงลังน่ากลัวทุกคนหลานชายเสือดำคืออานี่เองหลานคงไม่รังเกียจในความเป็นโจรของอาไม่ใช่เหรอ มนตรียืนตะลึงพลึงเพลิดเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้ที่ยื่นมือเข้ามาอุปการะเขาคือเสือดำจอมโจรที่ขึ้นชื่อลือนามที่สุด แววตาของมนตรีมีประกายแจ่มใสความตื่นเต้นยินดีบังเกิดแก่เขาเป็นล้นพ้นเขาไม่ได้พูดอะไรกระทั่งขุนโจรดึงมนตรีเข้ามากอด อาไม่มีลูกไม่มีหลานอาจจะรักเธอเหมือนลูกหลานอาทีเดียวนับว่าเป็นบุญเธอมนตรีที่ได้มาพบอาโดยบังเอิญเช่นนี้หากเธอซัดเซพเนจรไปตามลำพังคงตกเป็นเหยื่อเสือเช่นเดียวกับเพื่อนเธออยู่กับอาเธอหลานชายแล้วไม่ต้องวิตกอาจะไม่ชักชวนเธอให้เป็นโจรเหมือนอย่างอาเธอต้องเป็นพลเมืองดีบอกอาสิหลานชายเธอมีความรู้แค่ไหน มนตรียิ้มให้เขาความเคารพรักขุนโจรบังเกิดขึ้นแก่มนตรีมากมาย ผมสำเร็จเตรียมอุดมครับสำเร็จเตรียมอุดมไม่เลวเลยหลานชายอายุเท่าไหร่แล้ว19ครับผมเพิ่งสำเร็จการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้เองพอดีคุณพ่อเสียผมเลยไม่สามารถเข้าเรียนต่อชั้นมหาวิทยาลัยได้จำเป็นต้องหาเลี้ยงตัวเองในที่สุดผมก็คิดสั้นบุกบั่นมาหางานทำเหมืองทองนี่แหละครับ ละพินยกมือตบศีรษะเด็กหนุ่มเบาๆสายตาทั้งคู่ประสานกันแน่นอีกฝ่ายหนึ่งเต็มไปด้วยความกรุณาอีกฝ่ายหนึ่งเต็มไปด้วยความเคารพกตัญญูละพินบีบมือมนตรีมนตรีค่อยๆทรุดตัวลงนั่งคุกเข่ากราบลงแทบเท้าเขา คุณอาครับผมซาบซึ้งในพระคุณของคุณอาที่สุดไม่มีใครในโลกนี้อีกแล้วที่ผมจะรักและเคารพอย่างคุณอาคุณอาคือร่มโพร่มไทรของผมคุณอาอย่าเป็นอาผมเลยครับขอให้เป็นพ่อผมเถิดถึงแม้อายุคุณอาไม่สมควรเป็นพ่อผมแต่ผมจะเคารพนับถือคุณอาให้เหมือนพ่อผมเลยคุณอาเป็นจอมโจรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณของคุณอาเลยและโปรดให้ผมเรียกคุณอาว่าคุณพ่อนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ คุณโจรยิ้มสดชื่นแต่น้ำตาคลอหน่วยเขาประคองเด็กหนุ่มให้ลุกขึ้นยืนมนตรียกมือทั้งสองกอดคอเขาแล้วร้องไห้ระพินยกมือตบศีรษะเบาๆตกลงมนตรีพ่อจะเป็นพ่อของแกนับแต่บัดนี้อายุพ่อ35ปีแล้วเข้าเขตกลางคนแล้วแต่พ่อไม่มีลูกเมื่อแกปรารถนาจะเป็นลูกพ่อพ่อก็จะถือว่าพ่อเป็นผู้ให้กำเนิดแกงั้นอยู่กับพ่อเถอะนะมนตรี เด็กหนุ่มกระพุ้มมือกราบลงบนหน้าอกขุนโจร เป็นพระคุณหาที่สุดไม่ได้เชียวครับผมจะอยู่รับใช้คุณพ่อไปจนชีวิตหาไม่ผมเป็นสุขแล้วผมคือลูกชายเสือดำ ระพินกำหมัดชกคางมนตรีเบาๆแต่พ่อเป็นโจรนะลูกพ่อไม่ใช่คนดีมีเกียรติขอให้แกเรียกพ่อว่าพ่อเฉยๆและใช้สรรพนามแทนชื่อแกว่าฉันจะได้ฟังสนิทหูขึ้นตกลงอย่างนี้นะมนตรีจะพ่อ จอมโจรปลาบปลื้มใจอย่างที่สุดเขาหันมาทางบริวารของเขา ไงน้องชายในที่สุดกันก็ได้ลูกชายคนหนึ่งเจ้าเอี่ยมก็ว่าเป็นบุญของพี่ดำแล้วครับมนตรีหน่วยก้านท่าทางดีมากแล้วก็มีวิชาความรู้สูงด้วยพวกผมทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยครับ <laughs> แต่มนตรีเป็นโจรไม่ได้เป็นอันขาดการจะพยายามหาเงินสักก้อนส่งมนตรีไปกรุงเทพให้เรียนหนังสือต่อส่วนที่พักก็ให้ไปพักอยู่หอพักที่มีอยู่ในกรุงเทพมากมาย พูดจบเขาก็หันมาทางเด็กหนุ่มแกต้องเรียนต่ออีกมนตรีจะเรียนอะไรตามใจเถอะลูกแต่ลูกจะมาอยู่กับพ่ออย่างนี้ไม่ได้เพราะพ่อเป็นโจรไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแต่อย่างไรก็ตามพ่อจะเลิกเป็นโจรในไม่ช้านี้ มนตรีก็พูดกับเขาอย่างสนิทสนม สุดแท้แต่พ่อจะกรุณาฉันเถอะพ่อแต่ระหว่างนี้ขอให้ฉันได้อยู่กับพ่อไปก่อนนะนะพ่อนะฉันจะได้รับใช้ตอบแทนพระคุณพ่อบ้าง คุณโจรหัวเราะ <laughs> แล้วแกอยากเรียนต่อไหมมนตรีอยากสิจ้ะพ่อเด็กหนุ่มพูดด้วยความจริงใจอายุฉันยังน้อยฉันควรเรียนต่อไปอีกแต่มันจะทำให้พ่อต้องหมดเปลืองเงินอีกไม่ใช่น้อยไม่เรียนก็ได้นะจ๊ะพ่อ ละพินยกมือตบหลังเด็กหนุ่มเบาๆไม่ได้แกต้องเรียนมนตรีแกจะได้เป็นที่พึ่งของพ่อในยามแก่เฒ่าแกชอบเรียนอะไรวิทยาศาสตร์สถาปัตย์แพทย์หรือแกจะเรียนธรรมศาสตร์เด็กหนุ่มสั่นศีรษะ ไม่ชอบเลยจ้ะพ่อแต่ที่ฉันชอบพ่อคงไม่ชอบเหมือนกันหมายความว่าแกรักจะเรียนตำรวจใช่ไหมมนตรีถึงได้พูดแบบนี้ มนตรีก้มหน้ามองดูพื้น จ้าพ่อฉันใฝ่ฝันมานานแล้วที่จะเป็นนายตำรวจพ่อจ๋าฉันเป็นคนตรงพูดอะไรก็พูดตามความรู้สึกถ้าพ่อไม่พอใจอภัยฉันเถอะ คุณโจรหัวเราะชอบใจ <laughs> ไอ้ลูกเอ้ยพ่อไม่โกรธแกหรอกมนตรีคนพูดตรงไปตรงมาพ่อชอบบุคลิกลักษณะแกบ่งบอกว่าแกเป็นคนเอาการเอางานอย่าแปลกใจถ้าพ่อจะบอกแกว่าพ่อจะพยายามส่งเสียแกให้เข้าเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจให้ได้กว่าแกจะเรียนสำเร็จพ่อก็กลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีแล้วแกรู้ไหมนักเรียนนายร้อยตำรวจเขาจะเปิดรับเมื่อไหร่เดือนหน้าจ้ะพ่อเขาดึงมนตรีเข้ามากอด ลูกรักพ่อให้คำมั่นสัญญากับเจ้าว่าเจ้าจะต้องได้เป็นนายตำรวจสมความปรารถนาและจะไม่มีใครรู้ความจริงเลยว่าเจ้าคือลูกชายเสือดำอย่าเพิ่งคิดถึงการอยู่ร่วมกันพ่อต้องคิดถึงอนาคตเจ้าให้มากที่สุดพ่อกับเพื่อนร่วมตายของพ่อจะเลิกเป็นโจรในเร็ววันนี้พูดจบเขาก็แนะนำให้มนตรีรู้จักกับสมุนเขาทั้ง4คน มันไม่ผิดอะไรกับการตายแล้วเกิดใหม่มนตรีมารวิสุทธ์รู้สึกแปลกใจในโชคชะตาเขาอย่างที่สุดพรหมลิขิตบันดาลให้เขาพบขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่และได้เป็นลูกบุญธรรมของเสือดำสนทนากันอีกครู่ละพินก็พาลูกชายเขากลับค่ายพักแล้วขึ้นนั่งบนหลังม้าตัวเดียวกับเขานั่นเองมนตรีรู้สึกคล้ายกับว่าเขาฝันไป